บัวลอยหาสีพี่น้อง <coughs> สีจากธรรมชาติเนาะจ้ะ นี่จากหัว หัวของอ่า ผลไม้หัวของไอ้อิหยังก่อ มันบ่มีเปลือกเนาะจ้ะก็จะได้ใส่หัวผักเนาะ ใส่หัวผักจะเป็นสีออกขาวนวลพี่น้องเหมือนไข่มุกกันเนาะ สีขาวนวลๆหัวผัก อันนี้ก็หัวผักเนาะพี่จ้าพี่น้อง หัวผักสีแดง อันนี้มันแก้วสีเหลือง มันแก้วสีเหลือง อันนี้น้ำดอกอัญชัน ส่วนนี้ ก็คือน้ำใบเตยพี่น้อง หาสีเนาะจ้ะจะมี กลิ่นหอมของหัวผักธรรมชาติใบเตยแล้วก็จะมีรสชาติออกหวานนิดนึงแต่ละอย่างเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดเป็นบัวลอยเนาะจ้ะพี่น้อง เอาละพี่น้องบัดนี้บัวลอยเฮาก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะจ้ะเพราะว่า มันลอยขึ้นมาก็คือจะสุกแล้วเนาะสีสันเป็นไดพี่น้อง สวยงามบ่ บัวลอยหาสีของเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ไปเฮ็ดบุญนำกัน กราบแล้วกราบอีกค่ะ
กระเป๋าให้ด้วยนะ
สุโขเจ็ดโพสแกต
แพงล้านสอง ร้านแรกซื้อไม่ได้เลยล้านสอง ไม่กระเป๋ากระเป๋าล้านสองแล้วเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ ล้านแรกล้านสอง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อัน มื้ออื่นสิไปวัดเนาะจ้าก็เลยสิมาเตรียมเอ่อเฮ็ด บัวลอยไข่หวานเนาะจ้ะสิเตรียมเมนูเฮ็ดบัวลอยไข่หวานเนาะแล้วก็เฮ็ดป่นปลาซาบะเนาะจ้ะหรือว่าปลาทูเนาะที่เพิ่นไปตกมาตามธรรมชาติ แต่ว่าตอนนี้สิมาเฮ็ดเอ่อเมนู บัวลอยก่อนนะพี่น้องสิมาปั้นเอ่อ มาปั้นไอ้แป้งก่อนเนาะจ้ะก็สิมีส่วนผสมเฮาก็ อันนี้เป็นมันเนาะจ้ะพี่น้อง มันมันสิเป็นสี เอ่อสีออกเหลืองๆเนาะจ้ะเฮาจะใส่สีธรรมชาติเนาะเฮาจะบ่ได้ใส่สีเคมีเนาะจ้ะพี่น้องก็สีเหลืองนี่ก็สิเป็นเป็นเป็นมันแก้วเมื่อกี้เนาะจ้ะ แล้วก็สีแดงก็จะใส่หัวผัก จำบ่ได้เนาะเขาจะว่าเอิ้นอีหยังดอกหัวนี่เนาะ ใส่หัวผักอันนี้จะเป็นสีแดงเนาะพี่น้อง พอดีไปพ้ออันนี้ จะออกสี สีเหลืองสมๆเนาะพี่น้องก็เลยแซวมานะเฮ็ดนำเนาะ แล้วก็อันนี้เฮาก็ใส่เป็นสีแดงปนนำเนาะจ้ะ เนาะแล้วก็ มีดอกอัญชันแห้งเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิเอาดอกอัญชันแห้งนี่ไป แช่ในน้ำร้อนหรือไปต้มเนาะจ้ะเดี๋ยวสิได้เอาน้ำมันมาเนาะแล้วก็มีใบเตยสิเฮ็ดได้หลายสีเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยเตรียมสีธรรมชาติได้หลายสีเดี๋ยวเฮามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเนาะจ้ะ เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ฝานแล้วก็ล้างแล้วเนาะจ้ะ ก็สิได้สี สีออกส้มๆเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จากเอ่อมันแก้วเนาะจ้ะมันแก้วเดนมาร์กเนาะ มันหาสีม่วงบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องก็จะมีตั้งแต่สีออกส้มๆเนาะ แล้วก็หัวผักสีเหลืองพี่น้อง ได้หัวผักเป็นสีเหลืองเนาะ แล้วก็เอ่อหัวโหยเกลือภาษาบ้านเขาเนาะ ภาษาอังกฤษก็บ่รู้ว่าหยังเนาะ แต่ว่าได้สีแดงพี่น้อง แล้วก็หัวผักนำเนาะจ้ะก็สิออกแดงขาวเนาะ นี่คือเราเซตสีแดงเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเราสิเอานำส่วนผสมพวกเนี้ยมานึ่งเนาะพี่น้อง จะเอามานึ่งข้างหม้อไว้แล้วก็ สีเขียวเราจะเฮ็ดจากใบเตยเนาะจ้ะ มีหยังผ่านไป สีเขียวเราเฮ็ดจากใบเตยพี่น้อง จะเอาใบเตยมาปั่น หอมเนาะจ้ะ เสร็จมาจากร้านไทยมื้อนี้เนาะ เสียดายบ่มีมันม่วงพี่น้อง แล้วก็ สีน้ำเงินเราก็สิเอา ดอกอัญชันเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเอาดอกอัญชันเอ่อแห้งไปต้มเนาะจ้ะเอาน้ำมันเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดพี่น้อง หัวผักเอ่อเป็นสีเหลืองเนาะพี่น้องผ่า ผ่าเคิงเลยเนาะจ้ะ ผ่าเคิงอันนี้เราเฮ็ดได้สีเหลืองเนาะจ้ะ มันแก้วได้สีส้มพี่น้อง สิเอาส่วนผสมมาผ่าเคิงเนาะพี่น้องแล้วก็สินึ่งเนาะโอ้ยคือผ่ายากแท้ อืมแข็งมากเลย แต่สีส้มจ้ะมันแก้ว อืมสีงามขนาดพี่น้อง สีคือบักฮุงสุกเลย มันแก้ว อันนี้หัวผักจ้ะอันนี้ได้เป็นสีแดงเนาะพี่น้อง อันนี้เอามาเฮ็ดสีแดงอันนี้เป็นยาน้ำเนาะจ้ะหัวหัวพวกนี้เนาะ เป็นสมุนไพรเป็นยาน้ำเนาะ สีจากธรรมชาติหมดทุกอันเลยพี่น้อง อันนี้ก็หัวผักเนาะจ้ะ หัวผักนี่ก็ขาวแดงพี่น้อง เดี๋ยวเวลาปั้นเข้าไปน่าจะเป็นสีแดง โรยเมสแกต <laughs> อันนี้ปั้นเข้าไปน่าจะสีแดงที่สีแดงน่าจะกินสีขาวเนาะจ้ะเอามาลองมึงนะ หั่นเสร็จแล้วเราก็สิเอาส่วน ผสมทั้งหลายเราก็สิเอามานึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สิเอามานึ่ง อันซึ่งมันหน่อยเนาะ ก็สินึ่งได้บ่เบิด คิดว่าน่าจะเอาสี สองสีนี่ใส่นำกันมันสีแดงเขาเอาใส่นำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าย้านมันสีกินกัน อันนี้เราสิได้อันนี้ชั้นแรกจ้ะ มันสิมีซึ่งสองอันเนาะ อันนี้ชั้นที่สองพี่น้อง ชั้นที่สองเราสิเอาเป็นสีแดงเนาะจ้ะ เพื่อว่าสีมันสิบ่กินกัน แต่คิดว่าน่าจะเอาสีแดงลงข้างล่างพี่น้อง เพราะสีแดงมันออกจากค่อนข้างเข้มเนาะจ้ะ นี่เลย เอานี้ขึ้นข้างบน อันนี้นี่ก็หนึ่ง หนึ่ง สองเนาะ ถ้าอาจจะได้เป็นสีเดียวกัน ในนี่ประมาณสามสีพี่น้อง หากับสีใบเตย หกกับสีอัญชัน ได้หกสีเราจะอาจจะสีขาวนั่นไปเจ็ดสีเนาะ เป็นบัวลอยเจ็ดสีพี่น้อง เดี๋ยวเฮา รอให้น้ำเดือดเดี๋ยวสิเอาไปนึ่งก่อนเนาะจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมานึ่งเนาะพี่น้อง มานึ่งส่วนผสมเลยเนาะจ้ะ ปิดฝาไว้ ตอนนี้น้ำไอ้ดอกอัญชันเฮากำลังเริ่มออกแล้วพี่น้อง อย่างงามเลยสีดอกอัญชันเฮาเนาะ อันนี้เฮาก็ ปิดไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คือได้สีแบบ สีสวยมากเลยนะ สีออกน้ำเงินพี่น้อง เดี๋ยวเฮาพักไว้เนาะจ้ะ ให้มันเย็นเนาะ จ้ะพี่น้อง ช่วงเฮารอหม้อเดือดเฮาก็สิมาเฮ็ด สีเขียวกันเนาะจ้ะ สีเขียวเฮาก็สิเอาใบเตย อื้อหอมพี่น้อง สีเขียวนี่เฮาก็สิหั่นใบเตยเฮาสิปั่นไปเลยเนาะจ้ะ ปั่นใส่น้ำไปเลยเนาะ สับหั่นจักหน่อยแล้วก็สิเอาลงเครื่องปั่นพี่น้อง เฮ็ด เอ่อ บัวลอยครั้งนี้นี่เฮ็ดค่อนข้างเต็มสูตรนะพี่น้อง เพราะว่า ได้ใบเตยมานำเนาะ คราวที่แล้วเฮ็ดบ่มีใบเตย ก็ได้สีธรรมชาติก็งามอยู่ แต่ว่ามันบ่หอมเนาะ เพราะว่าถ้ามีใบเตยมันก็จะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็สิเอามาปั่นเลยจ้ะพี่น้อง ตัวก็สิเติมน้ำจักหน่อยนึงเนาะ เติมแล้วสิเอาน้ำ สิเอาน้ำใส่นะพี่น้องแล้วก็ปั่น คิดว่าสิใส่น้ำ ใส่น้ำเย็นนะเนาะ นี่ก็ปั่นเลยเนาะจ้ะ เสร็จแล้วพี่น้อง น้ำใบเตยเฮาเนาะจ้ะ ได้สีเขียวแล้วเนาะ เอามาปั่นก็เหลือแต่กรองเอาน้ำมันเนาะจ้ะ ได้แล้วสีเขียวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมากรองเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำใบเตยเฮา สีเขียวเนาะ เดี๋ยวเฮาทาสีอื่นสุกแล้วเฮามาปั่นกันจ้ะ มาจ้ะพี่น้องเฮาก็สิใส่วัตถุดิบเฮาเนาะจ้ะ แป้งข้าวเหนียว อันนี้แป้งข้าวเหนียวเนาะจ้ะสิใส่อยู่สองอย่างเนาะพี่น้องก็คือแป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งมันสำปะหลังเนาะจ้ะคือแป้งมันใส่เนาะ โอ้คือหลายแท้ เฮ็ดหลายเติบแล้วไป อันนี้เฮาเฮ็ดสี เขียวก่อนนะพี่น้อง แล้วก็แป้งมันสำปะหลังเนาะจ้ะ ตาหยังก็ได้ ปกติเฮ็ดใส่แต่แป้งข้าวเหนียวเนาะพี่น้องพอดีไปเห็นเขาเจ้า ในคลิปหนึ่งเขาเจ้าใส่แป้งมันนำก็เลยสิลองใส่เบิ่งเนาะปกติก็จะใส่แต่แป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งมันน้อยนึง โอเค นี่เนาะจ้ะ การสิใส่อันนี้เพิ่นบอกว่าให้ใส่เอ่อ <coughs> ใส่น้ำร้อนมันสิเฮ็ดให้แป้งมันนิ่มเนาะจ้ะเฮาก็สิใส่น้ำร้อนลงน้อยนึงเนาะ น้ำร้อนลงน้อยนึงก่อนพี่น้อง ร้อนโพด ใส่น้ำมันนี้ อันนี้เฮาเฮ็ดสีเขียวเนาะจ้ะ ก็ค่อยเทลงนะพี่น้องบ่เทลงเทื่อละหลายเนาะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิ เอ่อหยังก่อ มันสิแฉะโพดเนาะก็ใส่ทีละน้อยเอา ใส่ทีละน้อยแล้วก็คั้น อืม หอมใบเตยพี่น้อง หอมใบเตย ก็คั้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่มือนี่แหละเนาะล้างแล้วเราบ่ได้ใส่ถุงมือดอกเนาะ ก็หยอดไปเรื่อยๆอืม เห็นบ่พี่น้องมันอยากเอ่อมืดแน่เนาะจ้ะเพราะว่า เฮ็ดยามมื้อแลงเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าสิได้เฮ็ดเอาไปวัดก็เลย เฮ็ดตอนนี้ ก็นั่นล่ะพี่น้องคั้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ก็คั้นไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งมันจะเหนียวเนาะจ้ะก็บ่ให้มันแฉะเนาะแต่ก็บ่ให้มัน แข็งจนเกินไปเพราะว่ามันปั้นก็สิ บ่ดีเนาะเพราะว่ามันสิ แห้งเร็วเอาเอาพอดีพอดีพี่น้อง อืม จะแสงไฟนิดนึงเนาะจ้ะนี่สีเขียวเนาะ จะเทลงอีกจักนิดนึง อืม เสร็จแล้วพี่น้อง แป้งให้ <coughs> สีเขียวเนาะจ้ะใส่ใบเตยเนาะ เดี๋ยวก็สิพักแป้งไว้ก่อนพี่น้อง พักแป้งแล้วสิมาเฮ็ดเอาสี เอ่อสีเขียวเออสีเหลืองเนาะจ้ะ จากหัวมันแก้วเนาะ อืม เสร็จแล้ว ได้หนึ่งสีแล้วพี่น้องสีเขียวเนาะจ้ะ ติดมือ สีเขียวเราเรียบร้อยแล้วเราพักแป้งไว้ก่อน อันนี้เราสิมาเฮ็ดสีสีเหลืองกันเนาะจ้ะ สีเหลือง เอ่อออกส้มๆเนาะบ่แม่นบ่แม่นเหลืองซะทีเดียวก็คือสีเหลืองออกออกส้มอะนะจ้ะ มัน อยากร้อนอยู่นะพี่น้องก็บีให้มันแตกๆก่อนเนาะรู้สึกมันร้อนๆอยู่ อืม เสร็จแล้ว เอาติดมือ เสร็จแล้วเราก็ ใส่แป้งข้าวเหนียวก่อนเนาะพี่น้อง ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเลยจ้ะ ใส่หลายเติบเพราะเราก็จะ เฮ็ดบุญเป็นมื้ออื่นนี่หลายเติบอยู่เนาะ คนสิมาหลายอยู่พี่น้องมื้ออื่นเนาะ ใส่แป้งมันหน่อยหนึ่ง โอเค <coughs> คั่นเลยพี่น้อง อันนี้เราก็บ่ได้เติมน้ำเนาะเพราะว่า แป้งโอ้อั่นมันแก้วมันก็มีน้ำอยู่แล้วเนาะ เราคั่นใส่เลยจ้ะ อาจจะได้เติมแป้งใส่อีกถ้ามันเหลวโพดเนาะพี่น้อง <coughs> สีส้มพี่น้อง ออกเหลืองส้มเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อย พักแป้งไว้เนาะ เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดน้ำดอกอัญชันพี่น้อง จะได้เป็นสีน้ำเงินเนาะจ้ะ ก็คือเก่าเนาะพี่น้อง เติมแป้ง แป้งข้าวเหนียว ตามด้วยแป้งมันนิดหน่อยเนาะพี่น้อง โอ้ย แป้งมันนิดหน่อย เสร็จแล้ว น้ำดอกอัญชันลงไปเลยจ้ะ ใส่ทีละน้อยก่อนเนาะ มาจ้ะพี่น้องบัดนี้ เราเฮ็ดสีไว้แล้วเราก็สิมาปั้นเนาะจ้ะ เอามาปั้น ปั้นเป็นกลมๆที่ละพี่น้องแล้วก็วาง เดี๋ยวให้มันแห้งเนาะจ้ะ ก็ให้มัน มื้ออื่นเช้าพอดีแล้วพี่น้องก็ตากไว้หน่อยนึงเนาะ มื้ออื่นเช้าก็สิเอามาต้มเนาะจ้ะ แสงไฟนิดนึงเด้อพี่น้องอาจจะบ่เห็นชัดปานใดเนาะจ้ะ ขออภัยเด้อถ้าเห็นบ่ชัดเนาะ เดี๋ยวเราก็ปั้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ บัวลอยหาสีพี่น้อง <coughs> สีจากธรรมชาติเนาะจ้ะ นี่จากหัว หัวของอ่า ผลไม้หัวของไอ้อิหยังก่อ มันบ่มีเปลือกเนาะจ้ะก็จะได้ใส่หัวผักเนาะ ใส่หัวผักจะเป็นสีออกขาวนวลพี่น้องเหมือนไข่มุกกันเนาะ สีขาวนวลๆหัวผัก อันนี้ก็หัวผักเนาะพี่จ้าพี่น้อง หัวผักสีแดง อันนี้มันแก้วสีเหลือง มันแก้วสีเหลือง อันนี้น้ำดอกอัญชัน ส่วนนี้ ก็คือน้ำใบเตยพี่น้อง หาสีเนาะจ้ะ จะมี กลิ่นหอมของหัวผักธรรมชาติใบเตย แล้วก็จะมีรสชาติออกหวานนิดนึงแต่ละอย่างเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดเป็นบัวลอยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดไข่หวานเนาะจ้ะใส่ ต้มน้ำขิงแล้วก็ใส่ ต้มน้ำขิงแล้วก็ใส่ใบเตยไว้แล้วเนาะพี่น้องอันนี้เราก็สิเฮ็ดไข่หวานกันเนาะจ้ะ น้ำตาลก็ใส่บ่ได้กำหนดเด้อพี่น้องใส่เฮากะเอาเนาะ กะเอาเลยจ้ะ ตีไข่ลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะจ๊ะ ไข่เฮาสุกได้ที่แล้วพี่น้องไข่หวานเนาะ ตักออกเนาะจ้ะ ไข่หวานได้ที่แล้ว เอาจ้ะพี่น้องวันนี้ก็สิมาเฮ็ด ต้มบัวลอยเนาะจ้ะ อันนี้น้ำตาลน้ำอ้อยเด้อพี่น้องน้ำอ้อยผสมเอ่อน้ำตาลบักพร้าวเนาะจะได้มีความหอมเนาะ ก็สิใส่ลงไปเลยเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดหลายเติบเนาะก็จะใส่ลงไปเบิดเลยจ้ะ ต้มน้ำใบเตยไว้แล้วพี่น้อง ใบเตยหอมๆจ้ะ เดี๋ยวให้น้ำตาลละลายนะพี่น้อง น้ำตาลละลายแล้วก็เฮาสิใส่กะทิแล้วเฮาก็สิมาใส่ตัวของบัวลอยลงเนาะจ้ะ เดี๋ยวปล่อยมันเดือดก่อนพี่น้อง ใส่น้ำกะทิลงไปเลยพี่น้อง เราก็ใส่บัวลอยลงเลยเนาะจ้ะ ใส่แป้งบัวลอยลงไปเลย เอาละพี่น้องบัดนี้บัวลอยเฮาก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะจ้ะเพราะว่า มันลอยขึ้นมาก็คือจะสุกแล้วเนาะสีสันเป็นไดพี่น้อง สวยงามบ่ บัวลอยหาสีของเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ไปเฮ็ดบุญนำกัน สีสันงาม งามคือคนเฮ็ดนี่แหละเนาะ <laughs> สีสันสวยงามบ่พี่น้อง งามคักงามแน่อืดพูดอะ งามเป็นแต่แซ่บบ่ พูดอะ สีธรรมชาติทั้งนั้นเนาะพี่น้องเฮ็ดนี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องแดดดีดีมื้อนี้มาฮอดวัดแล้วจ้ะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปข้างในเนาะจ้ะคนมาหลายมื้อนี้พี่น้อง เห็นรถด้านหลังจอดเต็มเลยจ้ะ คนมาจากเอ่อโคเปนเฮเกนเนาะจ้ะเพิ่นมาเยี่ยม คณะกรรมการอยู่ทางวัดโคเปนเฮเกนมาเยี่ยมเจ้าจ้ะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งในวัดจ้ะพี่น้อง ไปเอ่ออิหยังก็อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาฮอดวัดแล้ว
เจ๊ฉันมือก็
แนวกินหลายคักมื้อนี้คนมาหลายคักพี่น้อง เพราะว่ามาคนมาจากโคเปนเฮเกนนำเนาะผัดหมี่พี่น้อง อาหารหวานข้าวเพียบเลยมื้อนี้อืดเลย น้ำพริกมาม่าผัดหมี่
อย่าป้าฟ้าเอาเรือตายโอเค
ผัดหมี่พี่น้อง
เจ๊ฉันอยู่ไหน
อันนี้ปลาปลาซาบะเออ
อย่าเจ๊ฉันนะเฮียนู้นให้ป้าแบวที่ป้าแบว
คนมาหลายพี่น้องเอ้ย อาหารเพียบเลยมื้อนี้
ป้าฟ้าเอาเรือตาย
พูดพี่น้องเอ้ยแม่นหมดเลยนี่ เต็มเลยแนวกินหลาย
เย็บไป
แนวกินจ้ะ มาวัดหลายขนาดนี้
ได้นี่ก็ถือว่า number one นะเออ เออ number one เพราะวัดของเรานี้ก็สร้างขึ้นมาก็เพื่อ พวกเราชาวพุทธทุกคน เพื่อที่จะได้มาปฏิบัติธรรม อันนี้เหมือนกับว่าถ้าหากทางโลกกำลังกำลังสร้างบ้าน สร้างบ้านแล้วก็พวกเราก็ต้องมาอยู่กัน อ่ามาเอ่อพักผ่อนหมายถึงว่าพักผ่อนทางจิตใจของเรา เรามีที่พักนะเป็นร้อยนี่รองรับ หลวงพ่อเพิ่งเอาทำความร้อนมาให้แล้วเพิ่งเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน ไฟนี่ก็ยังไม่เสร็จ แต่ว่า ถึงจะเสร็จไม่เสร็จต้อนรับพี่น้องก่อนที่มาทั้งไกลทั้งไกลในความยินดี นี่ฝีมือของอ่าคุณผู้หญิงทั้งนั้นนะเนี่ยที่มาทั้งปีนเป็นแมงมุมที่ว่าทั้งอะไรก็ขึ้นมานี่ข้าประธานนี่ท่านก็ยกมาผู้หญิงนั้นทั้งนั้นเลย นี่ถึงว่าความสามัคคี ความสามัคคีก็ทำให้เกิดพลัง ความสามัคคีทำให้เกิดความสุข มาทาสีนี่มาตั้งโยมนก โยมตุ่มนี่ก็มาตั้งแต่เช้า ตั้งแต่พระยังไม่ตื่นนู่นแหละ <laughs> จะกลับจะกลับจนนั่นแหละพระนู่นแหละ จนอ่ะโอ้ยจะบอกให้กลับก็เดี๋ยวหาว่าไล่กลับเพราะว่าเกรงใจมาตั้งแต่เช้านู่นแหละทำมา คือมาทำด้วยใจคุณโยมเป็นที่น่าอนุโมทนา คือบุญนี้เกิดขึ้นมาจากใจนี่แหละเป็นสมบัติของโยมจริง ๆ เลย ไม่ได้มีใครเชื้อใครเชิญ ไม่ได้มีใครบังคับกะเกณฑ์แต่ว่าทุกคนมาด้วยใจ แล้วก็ทำแบบ ทุ่มเกินร้อย เอาเอาเอาเอ็มร้อยไม่ให้ต้องบอกเอ็มร้อยห้าสิบให้ <laughs> คือมาด้วยใจก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจทำแล้วก็ขอให้เข้าใจว่าบุญน่ะเป็นสมบัติของเขาเพราะมันเกิดจากใจไม่มีใครบังคับเกิดขึ้นเอง เพราะเราทำวันนั้นเพราะฉะนั้นที่เราเราทำบุญก็ทำให้ใจรักษาใจของเรานี่แหละคุณโยมคำว่าบุญแปลว่าความสุข ว่าด้วยผลนะว่าด้วยเหตุที่ทำความดี เพราะฉะนั้นมันความดี ก็คือที่พวกเราบุญน่ะมีทั้งเหตุและผลผลเหตุแปลว่าความดีผลคือความสุข เพราะฉะนั้นทุกคนมานี่ทำด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส พอทำเลิกงานแล้วคุณโยมมานั่งกราบลาหลวงพ่อคานเอาเหนื่อย <laughs> แต่ว่าใจเกินร้อยเห็นไหมนี่สิ่งที่หลวงพ่อภาคภูมิใจ
เร็วใช้การเขียน พี่พี่เนาะ
พี่ออน
กราบแล้วกราบอีก
กระเป๋าด้วยนะ
อันนี้สิใกล้ๆใกล้ๆสิ
Skal gå Sæt på, skat.
กระเป๋าแพงล้านสอง ร้านแรกดีไม่ได้เลยล้านสองไม่กระเป๋ากระเป๋าล้านสองแล้วเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ล้านแรกล้านสอง
I hope your mom is get
โซ่หนึ่งใบค่ะ
แข็งแรงนะ Thank you. I happy that you come. You enjoy the food today? You enjoy the food today? You like it? Which one you prefer? Which one you like the, the best? Chicken. Ah, that's good. You like chicken? Uh, uh, that's good. That's good. Okay, when you have
ไม่รู้ว่างานอะไรแหละ
come to visit the temple. Okay.
ไม่รู้หนูไม่ได้ยินข่าวไม่รู้ว่ารันจวน
จ้ะพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า